สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า เรายังอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อที่9ถึงข้อ11ในหัวข้อความรักของพระคริสต์ส่งผลอย่างไร
พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 9 ถึง 11 เหตุฉะนั้น พระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูง และได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์ เพื่อเพราะพระนามนั้น ทุกเข่าในสวรรค์ที่แผ่นดินโลก ใต้พื้นแผ่นดินโลก จะคุกลงกราบพระเยซู และเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบิดาเจ้า
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าการแสดงความรักอย่างพระคริสต์เนี่ย มันมีประโยชน์อะไร มันส่งผลอย่างไร นะครับตอนนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อเขา เปาโลบอกว่าเรามีน้ำใจเหมือนพระเยซูคริสต์ และน้ำใจพระเยซูคริสต์ทำอะไรบ้าง นะยอมทุกอย่างเพื่อเรา ละสภาพพระเจ้าบังเกิดมนุษย์รับใช้มนุษย์ตายเพื่อมนุษย์นะครับนั่นคือสิ่งที่พระเยซูทำและเมื่อพระเยซูทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันส่งผลอย่างไร ในตอนนี้ได้พูดไว้3เรื่องที่ส่งผล นะเรื่องแรกคือพระเจ้าชื่นชอบ คนที่มีน้ำใจเหมือนอย่างพระเยซูเนี่ยพระเจ้าชื่นชอบ คนที่มีความรักอย่างพระเยซูเนี่ยพระเจ้าชื่นชอบเหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงไปนะ อันเมื่อเรารักคนอื่นอย่างที่พระเยซูคริสต์รักเราเนี่ย พระเจ้าชื่นชอบและพระองค์จะ ยกเราขึ้น นะยกเราขึ้น แต่คนทำเนี่ยส่วนใหญ่ไม่คิดอะไรมากหรอกทำไปแต่พระเจ้ามองเห็นครับ เมื่อพระเจ้ามองเห็นสิ่งที่เราทำเหมือนอย่างที่พระเยซูทำพระเจ้าชื่นชอบพระองค์ก็ยกเราขึ้นและประทานนามเหนือนามทั้งปวงให้แก่พระองค์ เมื่อพระองค์ยกขึ้นเนี่ยพระองค์จะให้เราเป็นบุคคลที่คน ไว้เนื้อเชื่อใจได้ นะฮะอะไรต่างพวกนี้และเป็นก็เรียกว่าเป็นที่ประจักษ์แจ้ง ว่าคนนี้เป็นคนที่มีพระคริสต์อยู่ในชีวิต มีพระเจ้าอยู่ในหัวใจ นะครับนั่นคือสิ่งที่อยากให้มองเห็นเกิดขึ้นว่าเมื่อเรามีแสดงความรักหรือมีน้ำใจพระเยซูเนี่ย นะครับ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ด้วยธรรมแบบเหมือนที่พระคริสต์เราใจเราเนี่ยพระเจ้าชื่นชอบและจะยกชูเราขึ้นเหมือนอย่างที่คำว่าเมื่อเราถ่อมตัวลงพระองค์ก็จะ ยกเราขึ้น แต่ถ้าเรายกตัวขึ้นพระองค์ก็เหยียดเราลงสิ่งที่สอง <coughs> นะครับคือ มนุษย์สรรเสริญ เพราะพระนามนั้น ทุกเข่า ในสวรรค์ที่เป็นโลกใต้พื้นโลกจะคุกลงกราบพระเยซูและเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า มนุษย์สรรเสริญครับ คนที่มีความรักอย่างพระเยซู นะครับมีน้ำใจอย่างพระเยซู นอกจากพระเจ้าชื่นชอบแล้วเมื่อพระเจ้ายกชูขึ้นแล้วนะฮะมนุษย์ก็สรรเสริญ คำว่าสรรเสริญ คือยอมรับ ชอบใจเหมือนพระเจ้าชอบใจ นะเหมือนกับพระเยซูเนี่ยเจริญขึ้นมาในสี่ด้านใช่ไหมด้านสติปัญญา นะด้านความรู้ นะเป็นที่ชอบต่ออะไรสังคม และเป็นที่ชอบต่ออะไร น้ำพระทัยพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้ายกชูใครขึ้นส่วนใหญ่มนุษย์ก็จะ ยกด้วยเหมือนกัน นะฮะมนุษย์ก็จะเห็น นะแต่ก็ไม่แปลความมนุษย์ทุกคนนะ มนุษย์ทุกคนมนุษย์บางคนอาจจะไม่เห็นก็ได้ นะครับแต่นั้นไม่สำคัญแต่ที่สำคัญว่าพระเจ้าจะยกขึ้น นะฮะจะยกขึ้นและทำให้คนมองเห็นว่านี่คือคนที่มีความรักอย่างพระเยซู นั้นอย่างที่เราบอกว่าไม่ว่าเป็นซันตาคลอส นะฮะหรือจะเป็นวาเลนไทน์ นะฮะหรือจะเป็นคนอื่นๆในอดีตที่ถูกยกขึ้นมาเป็นตัวแทนแห่งความรักของพระเจ้า นะฮะเป็นตัวแทนแห่งความรักพระเยซูเป็นตัวแทนแห่งน้ำใจของพระเยซูก็มองเห็น นะที่ผ่านไปเร็วนี้ถึงแม้จะอยู่ในอีกคณะหนึ่งคือแม่ชีเทเรซา ก็ดูแลมีน้ำใจกว้างขวาง นะฮะเหมือนอย่าง คนของพระเจ้าคือดูแลคนยากจนตลอดทั้งชีวิตของท่าน นะฮะมีหลายคนที่มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีนอกจากมนุษย์สรรเสริญแล้ว ทูตสวรรค์รับรอง บางปีเขียนว่าอะไร ทุกหัวเข่าในสวรรค์ นะฮะ แผ่นดินโลก ใต้พื้นแผ่นโลกจะคุกกราบและทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นหมายถึงรวมทั้งทูตสวรรค์ด้วย ทูตสวรรค์ก็รับรอง เมื่อเรามีน้ำใจอย่างพระเยซู แสดงออกอย่างพระเยซู นะฮะพระเจ้าชื่นชอบคนสรรเสริญ ทูตสวรรค์รับรองรับรองอะไรคือการ ดูแลปกป้องเรา นะฮะรับรองในการที่ หนุน ในการดำเนินชีวิตของเรา นั้นสมกับที่พระคัมภีร์พระธรรมฮีบรูพูดใช่ไหมว่าพระเจ้าได้ส่งบรรดาทูตสวรรค์นั้นมาอะไรมาปกป้อง อารักขา คนของพระเจ้า คนของพระเจ้าคือใครคือคนที่มีความรักอย่างพระเยซู นะฮะเมื่อเรามีความรักอย่างพระเยซูเนี่ยสิ่งต่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือในภาพรวมๆเนี่ยนะฮะเมื่อเรามีความรักอย่างพระเยซูเนี่ยเราไม่คิดอะไรมากหรอกนะเมื่อเราไม่คิดอะไรมากปั๊บถึงเวลาพระเจ้ายกชูขึ้น นั้นพระเยซูก็พูดชัดนะ จะทำอะไรก็ตามแต่อย่าทำเอาหน้า ให้ทำเหมือนพระเยซูทำ นะฮะ ไม่ต้องบอกกล่าวอะไร นะฮะไม่ต้องแสดง อะไรมากนัก ถึงแม้ผีจะบอกว่าท่านคือองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้าพระเยซูบอกเงียบเงียบเงียบไว้ไม่ต้องพูดอย่าพูดมากอย่าพูดมาก เองไปไม่พ้นอย่ามายุ่งมาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนพระเยซูไม่ประกาศตัวเองว่าแม้แต่ผีก็ฟังพระเยซูแต่ทุกคนมองเห็นเอง นะฮะทุกคนเข้าใจเองว่าคนนี้เป็นคนของพระเจ้า คนนี้เป็นคนที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้คนนี้พระเจ้าอยู่ด้วยนะครับและคนก็แซ่ซ้องสรรเสริญพระเยซู ไม่ใช่เพราะเอาใจพระเยซูแต่มันออกมาจากใจได้ยินคำสอนก็ดีว่าเอาคำสอนนั้นมีสิทธิอำนาจนะ เห็นสิ่งพระเยซูทำก็ตั้งคำถามว่าใครหนอใครหนอที่ทำได้แบบนี้ นะฮะก็ตั้งคำถาม นะฮะแล้วก็ยกย่องเชิดชูก็อยากให้เป็นกษัตริย์แต่พระองค์ก็ไม่อยากเป็นเพราะว่าไม่ใช่งานของพระองค์งานพระองค์คือมาตายไถ่บาปพวกมนุษย์งานพระองค์ไม่ได้มาเป็นกษัตริย์ในโลกนี้นั่นคือสิ่งที่พระเยซูชัดเจนกับสิ่งต่างนี้และทูตสวรรค์ก็ห้อมล้อมปกป้องดูแลรักษาพระเยซูพูดชัดใช่ไหมถ้าเราจะขอกองทัพสวรรค์มาช่วยก็ได้ใช่ไหม แต่พระเยซูไม่ทำ เพราะไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้า นั้นตลอดเวลาสวรรค์คอยปกป้องพระเยซูตลอด จนถึงเวลาที่พระเยซูต้องถูกตรึงที่กางเขน ทูตสวรรค์ก็ปล่อย เช่นเดียวกันคนที่มีน้ำใจอย่างพระเยซูรักอย่างพระเยซูพระเจ้าชื่นชอบและจะยกชูขึ้นมนุษย์จะสรรเสริญทูตสวรรค์จะรับรองร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดขอบคุณพระองค์ที่การมีน้ำใจอย่างพระเยซูเราเห็นถึงสิ่งที่พระเจ้า ชื่นชอบ มนุษย์สรรเสริญและทูตสวรรค์รับรองโดยที่เราไม่ได้เรียกร้องเพราะว่าพระเจ้าทรงโปรดรับรองเองในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านแสดงออกถึงความรักเพื่อเป็นค่าตอบแทนแก่ผู้อื่นอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ แม้ความรัก ไม่หวังผลตอบแทน แต่ความรักมีค่าตอบแทนในตัวเอง พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ